ฝนมาแล้วค่ะ วันนี้ รอนานแล้วค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะวันนี้ ฝนตกมาแล้วเมื่อวานปลูกกล้วยค่ะ วันนี้ก็เลยได้รับฝนนะคะ ทุ่งนาค่ะ ก็จะมีกล้วยที่ปลูกไว้ ดีใจค่ะ วันนี้ฝนตก ฝนตกจนอกหัก หนักพอสมควรค่ะ ขอให้ยาวนิดนึง ตอนนี้ข้าวรอฝนนะคะ เมื่อกี้หยุดไปก็เริ่ม อ่า หนักขึ้นมานิดนึง ดีใจค่ะ ฝนตก โอ้ ขับรถเร็วมาก น่าจะตกยาวค่ะวันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เราก็ได้มาส่วนหนึ่ง ชุ่มฉ่ำค่ะ